โคโม่จีบเซิร์กเซ่เบื่อตูดด้านก็ทักมาสโมสรโคโม่แห่งเซเรียอิตาลีเสนอตัวพร้อมดูแลกองหน้าอย่างโจโชเซ็กซี่กองหน้าสำรองของ manchester ยูไนเต็ดในตลาดมกราคม 2026 หากหมดความอดทนกับแค่บทบาท super sub รายงานจากคอราดิเอโรโคโมว่าเซิร์กเซ่มรดกจากอดีตผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากทว่าพอเปลี่ยนมาเป็นเฮดโค้ชอย่างรูเบน อโมริมเพิ่งได้เริ่มตัวจริงแค่หนเดียวบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ถูกจำกัดเวลาแข่งว่าน่าอึดอัดแล้วรายการให้ลงเล่นอย่างน้อยอีกด้วยหลังจากไม่ผ่านไปเตะชิงแชมป์สโมสรยุโรปรายการใดเลยและก็ด่วนตกรอบคาราบาวครับเท่ากับว่ามีโอกาสลงจริงๆอย่างจังอาจต้องรอจนถึง facup ของอังกฤษรอบ 3 ตั้งแต่ต้นปี 2026 ยิ่งกลางปีหน้ายังมีฟุตบอลโลก worldcup 2026 รอบสุดท้ายก็เหมือนปัจจัยกระตุ้นแค่วัย 24 ปีให้ตัดสินใจเปลี่ยนต้นสังกัดหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเซิร์กซีถือว่าตอบโจทย์ของโคโม่เพราะเคยพิสูจน์ตัวมันแล้วที่โบโลญญาในอิตาลีทางอายุไม่มากและวางเป็นผู้เล่นในระยะยาวของการทำทีมได้เบื้องต้นจะเป็นสัญญาเช่ายืมแบบมีออปชั่นซื้อขาดสิ้นฤดูกาลโดยคู่แข่งที่แย่งตัวที่พร้อมแต่แย่งเซิร์กเซ่ก็มียูเวนตุสที่จับตาดูอยู่เช่นกันเพื่อผู้เก่งเช่นรายคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ